อยู่ข้างๆบ้านกับคุณพ่อบุญรอดนี่แหละ
ติดกันเลยนะคะ
อืม ติดกันเลยพี่น้อง
มีแต่สังกะสีแผ่นเดียวกัน
เดี๋ยวจะพาไปดูว่า บ้านน้องน้ำตาลอยู่หม่องไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
บ๊ายบายก็มีของ โอเคจ้า
อันนี้คือ บ้านน้องน้ำตาลโอ้โหถุงมึงถมนี่ถุงถมบ้านกูนี่กูแจ้งตำรวจจับแล้วนี่
ฟ้าสูงก็บักหลาย
เฮ้ยบ้านน้ำตาลหลังใหญ่มาก
อะไรเขาก็ถมดินแสนหนึ่งอะค่ะ
น้ำตาจะไหลอ้าว
เขาก็ถมดินแสนหนึ่งเอาเงินพี่บี
สวยมากมึงเป็นหนี้กูแสนหนึ่ง
ก็แล้วไง
ยืมเงินไข่พี่น้องยืมเงินไข่สร้างบ้านแม่นี่แม่
โอ้แสนหนึ่งนะคะเป็นคุย
เอาเอามาดิล่ะ
อนาคตจะเอาคืนอยู่
มึงได้เงินเดือนนี้ติดมึงรถกูที่เอาเนี่ย
รถหนูจ่ายเงินกับพี่หกหมื่นยังมาพูด
เอา
หนูจ่ายกับพี่แล้วหกหมื่นเป็นบ้าอะไร
ตอนไหน
อะไรไปดูสลิปไหมเดี๋ยวหนูเอา
วันไหนล่าสุดเหรอ
นานแล้ว
เอามันคือใจไหลหมองแห่
อันนั้นหนูเอาสลิปให้พี่ดูไหมพี่
เฮ้ยไหนไปดูรีวิวสิป๊าด
เบ
ถือกล้องดีๆนะอ้อยมึงถือหลายตากี่ห้องนอนนี่
ย สองห้องนอน
อืม
น้ำบ่อยท่ายดีๆแล้วอีบัวไง
ป๊าด
ทุกคนรู้ชื่อหนูหมดแล้ว
โอ้โหสวยนะ
สวยอยู่เขาเป็นคนคิดเองออกแบบ
เดี๋ยวพี่ไปยืน
ไปอยู่กับพี่ชายตั้งหลายปีในบ้านหลังนึงนี่นี่อู้
เอง พ่อออกแบบสีเองเขาทำเองหมดจ้า
ป๊าดพี่น้อง
ช่างแบบว่าเป็นเพื่อนพ่อ
ป๊าดสิฮะเลือกหาย่ามขึ้นบ้านใหม่ที่นี่พี่น้อง
เอาก็ยอหรอกนะเอาไม่ได้ลองไม่ได้ลอง
อุ้ยหลังใหญ่นะนี่ เอาไม่ได้แคบนะน้ำตาลนะกี่ห้องนะ
สองห้องแล้วห้องผมมันใหญ่
เฮ้ยคนลุกคนชันเวอร์
สวัสดี
เอามันใหญ่เอามันใหญ่อยู่นะนี่
น้ำไปพ่อยังออกมา
มันใหญ่อยู่นะนี่ บ้านเราน้ำตาลพี่น้อง สั่งไปเลยแต่บ้านมีเวลาขึ้น
พี่ต้องไปดูห้องนอน
ท้าอายเพราะว่าเลิกเลิกที่ดีคือเลิกพี่ร้านฟินแลนด์
ต้องให้ทีมงานเรามาด้วยนะคะ
ป้านี่ห้องโถงนี่ อุ้ยอยู่ได้เป็นร้อยคนแล้วนี่
โอ๊ยถ้าทีมงานไม่มีที่นอนพี่ก็ต้องมาขออาศัยบ้านหนูค่ะ
กูบอกหาใครหรอบ้านกูตั้งนิ้ว อุ้ยมันโอเคนะ พี่ชื่นชอบอยู่นะ อันนี้ห้องโถงดูสิรีวิวห้องโถงสิน้องอ้อยเออ
ก็หนูเอาลายกระเบื้องที่พี่ชอบไง ลายกระเบื้องเนี่ยที่พี่ชอบ
อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำ
ไหนดูดู เอาทำไมทำดีอยู่นะ
มันเปิดไฟไม่ได้
มาสร้างมาสร้างพี่หน่อยสิพี่สั่งสร้าง
มันเปิดไม่ได้ยังไม่ต่อไฟ
อ๋อเหรอ เอาน้ำกว้างอยู่นะมีห้องเดียวเหรอห้องห้อง
สองไม่ของในในในตัว
ไปเตยออกข้างหน้าเหรอ
แม่
สงสารจ้า
เอาสงสาร อันนี้ห้องใบเตย
เอาไปดูห้องมึงก่อนสิ
โอเค
ห้องพี่น้ำตาลไปดูห้องพี่น้ำตาลสิไปดิ
ใหญ่มากใหญ่นะ
เฮ้ย นี่มันราชวังชัดๆแวร์ไซน์ไปนี่
ไม่เขาเป็นคนที่ใหญ่ค่ะ
ป้า
ใหญ่ โอเวอร์มาก
บ้านน้ำตาลสร้างเองกับมือ แถมติดหนี้อีกแสนหนึ่ง นี่นี่อุ้ย เอ้ยมันโรงแรมไหมนี่
โอ้ยอย่ามาพูด